อะไรนะ
สุดๆอ่ะเอาเลยไหม โอเค ไม่เลย วันนี้
ปลาปลาปลาไฟสายไม่เอาไปหนีบอ่ะ มึงส่งมาตั้งแต่เมื่อไหร่อ่ะ
ไม่รู้แต่คือมันคือว่าวันนี้เป็นกีฬา แต่วันนี้ทุกอย่างอ่ะ
ของใครจากพี่
ไม่มีอะไรที่เราอยากทำไม่ได้ อย่างเช่น
ไม่ใช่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  ออฟออฟ
โควิด
ทันปะ ไปหนีบให้หน่อย
ขอบคุณมากของใครอ่ะ
นานเลย เออแล้วก็แบบเราก็ต้องเริ่มนับใหม่อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าตอนนี้เขามีทีมสปอร์ตมีทุกอย่างที่เกี่ยวกับเรื่องของ
เอาเลยปะ
ที่นี่ hiking เป็นอะไรต่างๆนานาทุกอย่างมีหมดเลย
แป๊บนึง
อ๋อต่อยมวยนี่คืออยู่แล้วสำหรับที่นี่ใช่อะไรคะโอเค
ขอติดไมค์นิดนึงค่ะ
ลืมเนาะอืมค่ะ
เรียกว่ามันครบขนาดไหน ออกมาปุ๊บก็ได้กลับมา
คือมันครบทุกอย่างสำหรับเกรซนะ พอรู้ว่ามีที่นี่ก็คือดีใจมากเพราะรู้สึกว่าเฮ้ยโอเคที่เดียวมันแบบมันเป็น one stop service มันจบเลยสำหรับเรื่องของกีฬาการออกกำลังกายหรือว่า adventure ต่างๆเกรซว่าเกรซว่าแบบหลาย ๆ คนก็คงแบบจะชอบเหมือนกันโดยเฉพาะแบบผู้ชายหลาย ๆ คนน่าจะแบบ happy อะมาที่นึงแล้วได้ทำกิจกรรมหลาย ๆ อย่างเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืมใช่
เรียกว่าเดินทางง่ายรถไฟฟ้าก็มีที่จอด
ใช่ คือเดินทางสะดวกด้วยอะไรอย่างเงี้ย ก็ยิ่งรู้สึกว่าอุ้ยฟินดีมาก บอกเขาแล้วว่าเจอแน่เลยเจอฉันสิงอยู่แถวนี้แน่นอน ใช่ ก็ฝากด้วยนะคะกับ Beat Active นะคะเกรซเชื่อว่าหลาย ๆ คนที่เป็นแบบเป็นชาว Active เหมือนกับเกรซเนี้ยก็น่าจะชอบที่นี่รวมถึงคนที่ใครที่รักกิจกรรมนะคะไม่ว่าจะเป็นสายไหนก็ตามที่เนี่ยเขามี support ทุกอย่างหมด แล้วก็เป็น one stop service ที่เกี่ยวกับเรื่องของกีฬา adventure อะไรเงี้ยต่าง ๆ เกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพด้วย ก็มากันได้ค่ะ
ล่าสุดไปเที่ยวพักผ่อนที่ญี่ปุ่น
อ๋อใช่พักผ่อนหย่อนใจเป็นการชาร์จแบตนิดนึง
มีของฝาก
ไม่มี ไม่มีเลย
ไม่มีของฝากด้วย
ไม่มีของฝาก
ไม่
ไม่แย่เนาะ
แย่สุดๆ
ฉันมันแย่
แล้ว
อยู่แล้ว
เพราะเธอคนเดียว
มีใหม่เหรอ
อะไรนะ
มีใหม่
มีใหม่ ฉันมันแย่เองฉันไม่ได้ซื้อของฝากพวกเธอทุกคนขอโทษนะ
อากาศเป็นยังไงบ้าง
อากาศดีมาก อากาศดีมากแบบงงแบบไม่เกรซเองอ่ะไม่ได้ด้วยความที่เราไม่ได้ไปต่างประเทศเลยใช่ไหมคะ อันเนี้ยในรอบ สาม ปีได้นะสามปีอ่ะแล้วก็รู้สึกว่าไปแล้วแบบโอ้ดีมากคือเราอ่ะเตรียมชุดไปเรากะว่าหนาวมากอะเธอเห็นชุดฉันใช่ปะ ฉันแบบฉันเตรียมเตรียมพนมไปที่ฉันกะว่ามันหนาวมากเพราะทุกครั้งที่ไปทุกครั้งที่ไปญี่ปุ่นอะ มันจะเป็นจังหวะที่แบบเออจะไปตอนหนาวพอดี แต่ครั้งนี้มันคือแบบมันกลับพอดี พอดีพองามแบบว่าทำให้เราแบบแบบเย็นสบายอะไรอย่างเงี้ยแบบเออก็เลยแบบรู้สึกแบบ happy มากๆสำหรับทริปนี้อะไรอย่างเงี้ย
ที่ไปเที่ยวจริงๆ ไหมไม่ได้ไปถ่ายแบบแฟชั่นอะไรเพราะเห็นภาพในไอจีแต่ละรูป
ไม่ เราก็นั่นแหละตากล้องท้องถิ่นอย่างที่บอกเราก็ต้องจ้างเขาหน่อยอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าแฟนเราไม่ชอบถ่ายรูป
อ่าโอ๊ย
แฟนเรา
แฟนเราไม่ใช่ถ่ายรูป
อืม
เป็นไงบ้างคะ happy
พอใจเนาะ
ต้องการคำตอบนี้เลย
โอเค
แล้วเป็นยังไงบ้างเขาไปด้วยเขา
เออ
เขาเขาก็ไปด้วยคือคือมันเป็นทริปที่เขาไปทำงานคุยงานด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วเกรซก็เลยเออไปไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยเป็นช่วงจังหวะที่เราว่างพอดีเราก็เลยเออไปหน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะได้เหมือนว่าไปชาร์จแบตอะไรอย่างเงี้ยแล้วอากาศมันก็ดีด้วยอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าก็นั่นแหละค่ะก็จะได้ไม่มีปัญหากันเพื่อความสุขทั้งสองฝ่ายแล้วก็ทำการจ้างตากล้อง
ในส่วนของคุณเกรซทำไมถึงจ้างช่างภาพส่วนตัวไปถ่ายเองเลย
ใช่ใช่ก็เป็นก็ลองหาช่างภาพคนที่เป็นคนไทยอยู่ที่นู่นอะไรอย่างเงี้ยเออก็ลองหาดูก็เออเจอก็มีอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เป็นน้องที่น่ารักด้วยอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าเออโอเคก็ไปเที่ยวด้วยกันแหละสองสามคนก็ happy เราสองสามคนโอเค joy
เอาไปกี่ชุด
เอาไปกี่ชุด
เอาไปอ่ะสี่แต่เราอ่ะได้กลับมาเยอะมากก็กะว่าเตรียมไปแบบกรุบๆอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าไปไม่เยอะค่ะไปหกวันประมาณนั้นใช่ไม่ไม่ถือว่ายาวมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ถือว่าเป็นทริปแบบพักผ่อนสูดอากาศหนึ่ง
อ่า
นี้
แต่หวานใจเรามีเวลาเที่ยวกับเราไหมเพราะเขาก็ต้องไปทำงานด้วยเนาะ
ก็มีนะคะก็มีก็มีมีเวลาด้วยอะไรเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าเออทริปนี้ก็เหมือนเราเองก็ไม่ได้ไปเที่ยวต่างประเทศมานานแล้วก็ทั้งคู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เออ happy กินกินกินแล้วก็กินแล้วก็ช็อปแล้วก็กินแบบเนี้ย
ไปทำกิจกรรม กินอย่างเดียวเลยเหรอ
ก็มีความสุขอีกแบบหนึ่งใช่กลับมาก็ทุกวันนี้ก็ยังเหมือนแบบ ยังแบบเหมือนชดใช้กรรมอะค่ะ
ทำไมครับ
ที่ทำไปอะไรอย่างเงี้ย
ต้องออกกำลังกายหนักเหรอกลับมา
ไม่หมายถึงว่าแบบ เราหนีไปเราหนีไปเที่ยวหลายวันกลับมาก็แบบคุยงานเคลียร์งานจุกๆเลยอะไรอย่างเงี้ยอืมใช่
อ๋อ ใกล้สิ้นปีแล้วเราจะมีงานคอนเสิร์ตร้องเพลงให้เราฟังไหม
อยู่แล้ว
เฮ้ย
มันต้องมีอยู่แล้ว
โอ้ยตายแล้วโอ้ยโอ้ย
เป็นไง
โอ้ย
มันหน้าสุดๆสุดๆเราเดินสายนักร้องเราต้องมีอยู่แล้วสักหน่อยสักหนึ่ง
นักร้อง มีใช่ไหมเขาดาวปีนี้เราจะได้ยินเสียงเกรซ
โอ๊ยอาจจะไม่ได้เขาดาวเขาดาวอาจจะไม่รับ
หรอ
ก็จะเป็นเทศกาลปลายปีอะไรอย่างเงี้ยค่ะรับไว้แล้วแต่ว่าวันเขาดาวจริงๆเนี่ยอาจจะยังไม่อยากอยากอยู่แบบอยู่กับคุณพ่อคุณแม่อะไรอย่างเงี้ยมากกว่าใช่ค่ะ
เราต้องซักซ้อมแต่วันนี้ได้ไหมฮะแบบ full team หาแดนเซอร์
ตีลังกาอยู่แล้วอืมร้อยแปดสิบองค์
เราต้องออกเพลงใหม่ก่อนไหมด้วยความที่เราจะได้ยิน
ใช่ กุมภาเจอเลยเพลงใหม่เจอแน่เตรียมอุดหูไว้เลย
โอ้ย มันจะเป็นเพลงแนวไหนเหมือนเดิมหรือ
<laughs> รอไว้เลย มันก็จะต้องรอดูนั่นแหละว่ามันจะเป็นยังไงรอกันหน่อยจะรอสักครู่ไม่อยากรอก็ต้องรอนะคะเจอแน่เลยกุมภาซิงเกิลสองต่อเลยเราจะไม่ปล่อยเวลาให้ผ่านไป
อารมณ์ เรียกว่าเราดีด้านเพลงแล้วเราต้องแบบไปเรียนเพิ่มแบบไหมหรือว่า
เกรซว่าคือตอนนี้ที่เกรซมีเรียนเพิ่มก็จะรู้สึกว่าอาจจะมีเรียนเปียโนเพิ่ม อะไรเงี้ยมีอะไรเรียนอะไรที่เราแบบว่าหายหายไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะค้างๆไปเพราะเปียโนนี่คือเรียนตั้งแต่ก่อนจะเข้าวงการพอเข้าวงการมาก็ไม่ค่อยได้ฟื้นอะไรเงี้ยตอนนี้ก็เริ่มกลับมาซ้อมแล้วอะไรอย่างเงี้ยประมาณนั้นก็เลยแบบก็คือเริ่มจริงจังกับเรื่องเพลงมากขึ้นพยายามที่จะแบบเออศึกษาอะไรเพื่อเผื่อที่เราจะได้แต่งเองได้มากขึ้น อะไรอย่างเงี้ยใช่
แต่ว่าเพลงเสร็จแล้วเหรอคะเกรซเห็นบอกว่ายังไงกุมภาก็ออก
อ๋อยังค่ะ
อ๋อ
พูดไปก่อน
พูดไปก่อน
แต่เราพูดไปเลย
มันเป็นสไตล์ของเราอยู่แล้วที่เราจะพูดไปก่อน มันเป็น plan ในอนาคตที่อยู่บนเอ่ออยู่บนมโนของเราว่ามันจะออกกุมภาอะไรเงี้ยก็ได้แต่หวังให้มันออกกุมภา
หรือว่าจะแบบ
สักพัก
ทำไมต้องเป็นกุมภามันเป็นวันดีหรือว่ายังไง
ตุลา อะไรนะ ทำไมนะ
อันนี้คือเราจะ
ทำไมต้องเป็นกุมภาที่ตั้งใจไว้อะ
ก็อยากให้มันออกแบบต่อเนื่องกันเลยทางค่ายอะค่ะเขาตั้งใจไว้ให้เป็นกุมภา เออทางค่ายตั้งใจให้เป็นกุมภาแต่ก็ไม่รู้ว่าฝันมันจะเกินฝันไปไหมอะไรอย่างเงี้ย
เราจะได้เห็นแบบพี่น้องคู่กันไหม
เห็นอยู่แล้ว เห็นอีกแล้วอยู่แล้ว
อีกแล้วเห็นอีกแล้ว
พูดไปเรื่อยอีกแล้วแต่เห็นแต่เห็นแต่เห็น มีอยู่แล้วค่ะใช่
ก็เราอาจจะแบบกุมภานี้เลยก็ได้เนาะ
แต่ไม่ใช่กุมภานี้แน่ๆอ่าใช่อาจจะเป็นกลางปีอะไรอย่างนี้อ๋อก็ไม่รู้ก็ว่ากัน
แกนี่คือเราจะจริงจังเรื่องงานเพลงไปถึงเมื่อไหร่คิดว่าแล้วจะกลับมารับละครตลอดไป
ตลอดไป
ตลอดไป
เธอเขาเซ็นสัญญาฉันแล้วอีกสามปีฉันต้องจริงจังให้เขา
สามปี ก็คือไม่รับละครเลย
คือไม่ถึงขั้นไม่รับละครไม่รับละครปีนี้ปีหน้าอาจจะรับถ้าเราสมมติว่าเราสามารถที่จะแบบแบ่งแบ่งได้ชัดเจนอะไรอย่างเงี้ยค่ะไม่รับละครแค่ปีนี้
เอาแค่ปีนี้
ใช่ไม่รับคือไม่รับจริงๆก็แอบเสียดายแบบเรื่องดีๆช่องดีๆอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเราก็ไม่สามารถรับได้อะไรอย่างเงี้ยจริงๆก็แอบเสียดายเหมือนกันแต่ว่า
มียื่นบงยื่นบท
เราต้องเลือกเราต้องเลือกอ่ะมันมันต้องเลือกสักทางนึงอะ
เออมียื่นบงยื่นบทดีๆอะไรมาบ้าง
เขาก็ส่งมาเรื่อยๆนะคะผู้ใหญ่อ่ะก็ต้องขอบคุณทุกคนมากเอาไหว้สาก่อนหนึ่ง คือต้องขอบคุณทุกคนที่แบบเออยังยังแบบยังเชื่อมั่นในตัวเราที่ยังแบบเออส่งละครมาอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าในช่วงนี้จนถึงกลางปีหรือเกือบปลายปีหน้าไม่สามารถแล้วจริงๆคือยังยังยังอยากที่จะแบบ enjoy กับการทำเพลงอย่างเดียวอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราทำเพลงเราก็ลุยในเรื่องของภาพด้วยอะไรด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่อยากให้ภาพนักร้องมันแบบทางค่ายก็อยากให้ภาพนักร้องติดอะไรอย่างเงี้ยประมาณนั้นก็เลยแบบว่าเออลุย
แล้ว ครับ แล้วบทบาทที่เราอยากจะกลับสมมติว่าถ้ากลับมาจากจะรับบทบาทไหนที่เราอยากจะรับ
สนุกตลกที่แบบว่าเป็นตัวเองแบบว่าขำๆอะไรอย่างเงี้ยเป็นละคร joy ๆพูดอะไรก็ได้อะไรอย่างเงี้ย
เราเธอมาใส่แล้วเหรอ
มีไหมมีใครเป็นเธอเป็นผู้จัดให้หน่อยได้ปะแบบเป็นผู้จัดแล้วแบบพูดอะไรก็ได้อยากจะพูดเลย
คุยกับใครอ่ะ
แล้วมาหกฉากสิ
ฉีกหน้าเพื่อนเลยแล้วนะ
ฉีกหน้าเพื่อนเลยเหรอ
ไม่น่ารักเลย
อยู่กับ
มึง
มากใช่ไหม
สงสารคนตัดมาก
อ่าฮะก็เรียกว่าเกิดมีบทไหนแล้วก็เออรับลองพิจารณา
เกรซว่ามันขึ้นอยู่กับเรื่องของระยะเวลาความพร้อมในตอนนั้นแล้วก็งานในตอนนั้นด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือเราก็ยังคิดถึงละครแหละก็ยังอยากถ่ายละครแหละแต่ว่ามันต้องอาศัยองค์ประกอบหลายๆอย่างอะไรเงี้ยแต่ว่าตอนนี้ก็จริงจริงจังกับเรื่องงานจริงจังกับงานเพลงอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วส่วนเรื่องข่าวดีเราจะมีให้ได้ยินบ้างไหมครับตอนนี้ยังไม่ค่อยได้ถาม เรื่องแต่งงาน
ข่าวดีอะไรอ่ะ
แต่งงแต่งงาน
ยังก่อนเราเพิ่งจะแบบ เดินสายนักร้องเพิ่งจะเริ่มก้าวนับหนึ่งใหม่อีกครั้ง
อ๋อเพิ่งเข้าวงการเนาะ
ใช่เราจะเป็นแบบ rookie เพิ่งเข้าวงการเป็นนักร้องหน้าใหม่
เออ
ก็จะปล่อยซิงเกิลไปเรื่อยๆยังไม่มีเรื่องข่าวดีแน่นอน
อ๋อ อ่าฮะหรือเรื่องงานแต่งงานเหมื ยังไม่ได้มองอะไรเลย
ยังไม่ได้มองเลย คนก็ถามเยอะแหละ แต่ว่าก็ถามไปก่อนไม่เป็นไรถามไปเรื่อยๆตอบได้ยังไหวก็ตอบอยู่
กลัวน้อง กลัวน้อง
ใช่
กลัวน้องสาว
อะไรนะคะ
เออ
คุยบ้างไหมหรอ ไม่ได้คุยแบบคุยว่าเราจะอะไรยังไงเมื่อไหร่ยังไงแต่เหมือนกับว่ามันก็คือเราจริงจังกันอย่างเงี้ยค่ะ อนาคตเราก็มองซึ่งกันและกันละค่ะ ก็ให้เกียรติซึ่งกันและกันมองซึ่งกันและกันอะไรอย่างเงี้ยแหละ เราก็ไม่ได้จะมองหรือจะไม่อะไรยังไง แต่เพียงแต่ว่าเกรซยัง enjoy กับการใช้ชีวิตในการทำงานของเราเต็มที่ และที่สำคัญเลยคือเกรซอะยังไม่ได้ดูแลคุณพ่อคุณแม่ตัวเองได้เต็มที่เลย ฉันจึงรู้สึกว่าตัวเองยังทำงานหนักอยู่ อยากมีเวลาแบบพาพ่อแม่ไปเที่ยวแบบฉ่ำๆแบบได้ใช้ชีวิตได้แบบเต็มที่อะไรเงี้ยแล้วเราก็ค่อยไปเริ่มต้นที่จะมีครอบครัวของตัวเองอีกทีนึงอะไร
เรากลัว
น้ำดีสุด
เรากลัวน้องสาวเราจะแซงไหม
ๆ อะไรนะ
เพราะว่าเรากลัวน้องสาวเราจะแซงไหมเพราะเด่นคุณดูแบบโอ้โหวันนั้นช่อดอกไม้เขาก็วิ่งไปเอาก่อนอะไรอย่างเงี้ย
อย่าไปฟัง อย่าไปฟัง อย่าไปฟัง
จะหยุดจะให้หยุด
ปรบมืออะไรอ่ะ
ให้กำลังใจไง support
อ๋อ ให้กำลังใจ
แล้วครอบครัวล่ะ
ไม่หรอกคือเด่นคุณกับแกนอ่ะเขาเป็นคู่ที่น่ารักมากนะเห็นว่าเขาชอบทำคงทำคลิปเลยฉันก็เห็นแล้วก็รู้สึกว่าเออมันน่ารักดีอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเกรซว่าก็ยังทำงานกันทั้งคู่แหละค่ะทั้งเด่นคุณกับแกรนก็ยังแบบเออยัง happy กับการทำงานน้องเด่นก็ยังแบบเออยังงานงานเขายังดีอ่ะเขายังเออยังทำงานยังไปได้อะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบคิดว่าเขาน่าจะยังอยากยังแบบอยากจะโฟกัสงานกันทั้งคู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ไม่แซงเราเนาะ
ไม่แซงแต่แซงก็แซงได้ไม่เป็นไรไฟเขียวผ่านตลอด อืมไม่ติดเลย
แล้วครอบครัวเราว่าอะไรไหมพี่เกดหรือว่าเขาก็
คุณพ่อคุณแม่แกเฉยๆนะ เรื่องว่าจะแต่งงานหรือไม่แต่งงาน หรือว่าเมื่อไหร่อะไรยังไงอะไรอย่างเงี้ยแต่คือเขาก็มีถามถามบ้างแหละเป็นเรื่องปกติอะไรอย่างเงี้ยด้วยความที่เราก็เอออาจจะใกล้แบบว่าถึงวัยแล้วที่ว่าเอออยากจะคิดในเรื่องนี้อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเขาก็รู้นิสัยเราว่าเออเราไม่ได้เป็นคนซีเรียสเรื่องนี้มากขนาดนั้นอะไรเงี้ยเราก็ยังอยากที่จะทำงานอยู่
โอเคค่ะขอบคุณมากค่ะ
โอเคฉันยืนเกงกีเดสกามาก
แล้วเสาร์พี่
เพราะว่าขยับไม่ได้
จบแล้วเหรอ
จบแล้วเดี๋ยวเสาร์พี่อีกหนึ่งชั่วโมงนะ
ได้ประเด็นยัง ได้แล้วเหรอ ดีใจด้วย
เดี๋ยวเสาร์ เดี๋ยวเสาร์ของพี่พีทอีกชั่วโมงหนึ่งนะ
ดีใจด้วยได้ประเด็น
ไม่ถึงนี่พี่แจงไม่เราเดินไปก็หญิง